วันนี้ตอนปีกไก่ทอดราดซอสน้ำปลานะครับ เป็นเมนูอร่อยครบรสทำง่ายๆเลยทีเดียวครับ เริ่มต้นนำปีกไก่มาปรุงรสชาติกันก่อนนะครับ ด้วยน้ำตาลทรายครับ น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสครับ ตามต่อด้วยแป้งทอดกรอบเลยครับพริกไทยป่นตามชอบเลยครับ แล้วก็ลงมือขยำคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ แล้วไปทำในขั้นตอนต่อไปครับ ตั้งกระทะครับ เทน้ำปลาลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ คนจนทุกอย่างละลายเข้ากันหมดแล้วครับ แล้วเราก็พักไว้ก่อนเลย นี่คือน้ำซอสของเราครับ เริ่มตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆหน่อยนะครับนำไก่ที่เราได้หมักไว้นะครับ ลงไปทอดลงให้หมดเลยครับ ไก่เริ่มเหลืองกรอบได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับ เชฟก็จะช้อนขึ้นมา แล้วก็สะเด็ดน้ำมันพักไว้ก่อนเลยครับ นำน้ำซอสที่เราได้เคี่ยวไว้มาราดลงบนปีกไก่ทอด